ขอยกได้ป่ะนี่ ขอยกเบิ้งยักบาทนะ ไม่อ่ะ
แมงวัน
<laughs> ก็ตกใจเบิด
แมงวันสอน
มานะครับเนาะมาเบิ้งผมยกสะดุ้งนะครับเนาะ โอ้ยนะครับน้ำไหมโอ้น้ำล้น เอ้อโอ้ยต่ำตึกๆโอ้ปลาคาบของ จังไหนล่ะนี่หนุ่มเอาเลยบ่ โอ้หมานอยู่ครับเห็นว่ากระได <laughs> มันจังไหนละป่านคือบ่มานะครับยกสะดุ้งเพิ่นนะครับเนาะ โอ้ปลาคาบของเนาะ มันคือตัวน้อยแต่คาบของน้อยบ่ครับมันจังไหน <laughs> นะครับ หมานบ่ครับทั้งนั้น โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ ปลาหยังน่ะ โอ้ ครับปลามันสีลงตรงนี้นะครับน้ำล้นน้ำล้น เก็บตีน นะครับ เต็มกระถางโอ้นี่ดี นะครับ แช่เย็นอย่างดี บ่ครับบ่
คือบ่ได้
สิเบ็ด บ่มันบ่กินไหม
โอ้ยบาดห้ามหมดเอาเบ็ดอันท่านมา ดึงจนได้ขาดเบ็ดหักเนาะ
ตะแรงพุ่นบ่
ว่าแล้วชั่วมื้อแล้ว
เอา
มาชั่วมื้อมาแต่วันเสาร์วันอาทิตย์
บ่มาแต่วันเสาร์
หยุดราชการ
มื้อนี้ก็ว่าสิมาอยู่เด้ล่ะอันยามมันสะดุ้งแล้วว่าเป็นท่าก็สิเขายามเบ็ด
เอามันคือสิกินอยู่ทางหน้าอ่าง
กิน
คนบ่คอยไปซิดอยู่พุ่นบ่กิน
นี่มันมีไป
โอ้ยใส่สิบ่กิน